วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสันเพื่อนที่แสนดีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เพิ่งมาพร้อมกับรถนิสสัน New Nissan Navara นะคะ ซึ่งเปิดตัววันนี้วันแรกเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Double Cab นะคะ 4 ประตูออโต้ค่ะ เป็นรุ่น Black Edition นะคะ ราคาอยู่ที่ 934,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์รุ่นนี้จะอยู่ที่ 2.3 ลิตรนะคะ เป็นเทอร์โบคู่ค่ะ 190 แรงม้านะคะ ที่ 450 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเพิ่งพาเพื่อนๆไปชมรถรอบๆคันกันค่ะว่ารุ่นนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ รุ่นนี้กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้า interlock สีดำนะคะ มาพร้อมกับคิ้วฝากระโปรงเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ มีสัญลักษณ์คำว่านาวาร่าด้วยค่ะ มาพร้อมกับโลโก้สีเงินนะคะ แล้วก็กันกระแทกด้านล่างนะคะ เป็นสีดำค่ะ ตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้นะคะ เพิ่มความดุดันแล้วก็โดดเด่นให้กับตัวรถมากๆเลยนะคะ ดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ มาที่ไฟด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้าก็จะเป็นระบบ LED นะคะ เป็น Cross Eye LED ค่ะ ทั้ง 4 ดวงเลยนะคะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ มาพร้อมด้วย Daytime Running Light นะคะสำหรับไฟค่ะ แล้วก็ด้านหน้ายังมีที่ติดตั้งไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเพิ่งพามาดูด้านข้างรถกันบ้างนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ จะมาพร้อมด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่สีดำแบบนี้เลยนะคะ ติดตั้งให้มาจากโรงงานเลยค่ะ ขนาดยางนะคะจะอยู่ที่ 255 60 R18 ค่ะล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ลายสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งแข็งแรงมากๆนะคะ เป็นแม็กแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ กระจกมองข้างสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็น LED ที่กระจกมองข้างด้วยค่ะ มีกล้อง 360 องศาด้วยนะคะ และยังไม่หมดนะคะ มาพร้อมกับบันไดข้างนะคะ ขึ้นลงสะดวกค่ะ สีดำนะคะ ซึ่งก็เป็นสีของ Black Edition เลยค่ะ มือจับก็เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ และรุ่นนี้ที่มีเปลี่ยนนะคะ ก็คันนี้จะได้เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลาม เป็นด้านบนเลยนะคะ ซึ่งนิสสันรุ่นก่อนเราก็จะเป็นเสาสั้นธรรมดาค่ะ รุ่นนี้เปลี่ยนให้แล้วนะคะ เป็นเสาครีบฉลามแบบนี้เลยค่ะ ก็ดูสปอร์ตมากขึ้นค่ะ มาพร้อมกับสติกเกอร์ลายใหม่นะคะ เป็นลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังพิมพ์คำว่า Black Edition นะคะ ดูสวยงามมากๆค่ะ ซุ้มล้อด้านหลังก็เป็นซุ้มล้อขนาดใหญ่นะคะ แม็กขอบ 18 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถกันบ้างค่ะ สำหรับด้านท้ายไฟท้ายจะเป็น LED นะคะ มองเห็นได้ชัดเจนค่ะ ฝาท้ายนะคะก็จะติดสติกเกอร์ให้เหมือนกันค่ะ ดูสปอร์ตมากๆนะคะ ที่เปิดฝาท้ายจะเป็นสีดำนะคะมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยค่ะ โลโก้จะเป็นสีเงินนะคะ รุ่นนี้กันชนหลังจะเป็นสีดำนะคะติดตั้งให้จากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะฝาท้ายก็จะมีตัวหนังสือตัวนูนนะคะ Navara ค่ะ เดี๋ยวผึ้งพาเพื่อนๆไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะภายในจะเป็นสีดำนะคะรุ่น Black Edition ค่ะ รุ่นนี้ยังคงเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะซึ่งเบาะผ้าของทางนิสสันเราก็จะไม่อมฝุ่นนะคะ นั่งสบายตลอดทุกการเดินทางด้วยค่ะ ที่พักเท้าแขนก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ คอนโซลเกียร์ตรงนี้ก็เป็นสีดำนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Black Edition ค่ะ ที่วางแก้วก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ มาที่เครื่องเสียงบ้างนะคะเครื่องเสียงตัวนี้จะอยู่ที่ขนาด 8 นิ้วค่ะรองรับ Apple CarPlay นะคะและ Android Auto ค่ะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะดูแผนที่ได้ค่ะ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะคะ190 แรงม้าค่ะ450 นิวตันเมตรนะคะ มาที่พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยรุ่นนี้เป็นแบบ 3 ก้านค่ะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ ใช้งานสะดวกสบายมากๆเลยนะคะมีปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์ให้ด้วยนะคะรุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวผึ้งพาไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ เดี๋ยวผึ้งพามาดูภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะ ด้านหลังของเราก็จะมีแอร์ตอนหลังค่ะเย็นสบายแบบนี้เลยนะคะด้านหลังก็กว้างค่ะนั่งสบายมากๆค่ะ เดี๋ยวผึ้งพาไปดูรถที่ด้านหน้ากันอีกทีนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น4ประตูรุ่น Black Edition Gear Auto นะคะรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะราคาอยู่ที่ 934,000 บาทนะคะถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะสามารถทักมาหาผึ้งได้นะคะที่เบอร์ 0617423994 นะคะหรือจะแอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะคะผึ้งยินดีให้คำปรึกษาค่ะสำหรับคลิปนี้ผึ้งขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ